สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปตระเวนชิมอาหาร ร้านที่บอกเลยว่าน้อยคนเท่านั้นค่ะที่จะรู้จักแต่ว่ารสชาติเนี่ยโคตรดีเลยค่ะ และร้านที่เราจะพาไปวันนี้นะคะ มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะ เป็นร้านที่ไม่ได้สังเกตได้ง่ายมากเกินไปนะคะ ไม่ได้ตั้งอยู่บนถนนใหญ่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามากันในธีมอร่อยในหลืบ 4 ร้านเด็ดนครปฐมถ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 ม
ค่ะวันนี้นะคะทีมเราเดินทางกันด้วย C-hr GR Sport อ่ะให้ชมกันก่อนดีไซน์ภายนอกสวยโดนใจวัยรุ่นนักกินแบบเรามาก โดยเฉพาะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันที่ปรับให้มีความสปอร์ตทั้งซ้ายขวาหน้าหลัง และพิเศษสุดกับโลโก้ GR สุดเท่พร้อมกันแล้วก็ออกเดินทางไปแบบเท่ๆกันค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาบนรถนะคะ ภายในก็จะแบบสวยมาก ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9:47 นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไปกินกัน
ใช่ค่ะ
ด้วยเครื่องดื่มเบาๆนะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยว ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
อุ้ยกล้องไม่โฟกัส
ร้านนี้นะคะเข้ามาแล้วต้องบอกเลยว่าบรรยากาศน่ารักนะคะ สบายๆเหมือนเรานั่งดื่มกาแฟอยู่ที่บ้านเลยค่ะ เมนูเด็ดร้านนี้นะคะ มาแล้วต้องลองนี่เลยค่ะช็อกโกแลตร้อนนะคะ แล้วก็ยังมีพวกนมอุ่นนะคะ กาแฟแล้วก็ชาต่างๆ ได้แล้วนะคะ ก็ต้องขอถ่ายอัพลง story รัวๆเลยจ้า ถ้าใครอยากตามมานะคะ ทุกร้านวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดให้ไว้บนแคปชั่นนะคะ ตามมาได้เลยค่ะ
คือตอนนี้เริ่มสายแล้วก็เลยอยากได้อะไรที่แบบหนักท้องขึ้นมาหน่อยนะคะ จะพาไปร้านที่เป็นแบบ homemade นะคะ เป็นอาหาร homemade
ระหว่างทางนะคะที่ไปร้านขอเล่าหน่อย C-hr GR Sport คันนี้ขับสนุกมาก ระหว่างทางเราต้องขึ้นสะพานยูเทิร์นซึ่งโค้งก็ยากพอสมควรค่ะ แต่คันนี้เกาะถนนได้ดี ทรงตัวเข้าโค้งก็ทำให้เรามั่นใจมากๆค่ะ
ถึงกันแล้วนะคะ ร้านนี้เนี่ยชื่อว่าร้านบ้านส้มนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
ทางเข้าเนี่ยมันก็จะมีความเป็นแบบซอยหมู่บ้านนิดนึงนะคะต้องสังเกตทางเข้าดีๆ
อืม
จะอยู่เยื้องกับสถานีอนามัยสามควายเผือกนะคะ จะอยู่ซอยตรงข้ามกัน
ร้านนี้นะคะตกแต่งแบบวินเทจหน่อยๆค่ะ ระหว่างที่เรากินข้าวเนี่ยเขาก็จะเปิดเพลงลูกกรุงเก๋ๆนะคะ ให้เข้ากับบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นค่ะ ที่สำคัญนะคะอาหารอร่อยหลากหลาย แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยค่ะ บอกเลยว่ามาแล้วจะติดใจเหมือนพวกเราแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างอุ้ม อาหารอร่อยไหม
โอ้โห อิ่มมากบอกเลย แต่ อยากกินอะไรแซ่บๆโห
ยังไง อยากได้อีกเหรออุ้ม ยังไหวเหรออุ้มกางเกงเราแน่นแล้วนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขยายไซส์เดี๋ยวเราขยาย
ขยายใจเอาโอเค
ใช่ไม่ต้องห่วงไป
ได้เลย ถ้าอุ้มอยากไปนะ เดี๋ยว ร้านอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
บ๊ายบาย
เย่นี่คือเราออกจากซอยร้าน อะไรนะ บ้านส้ม
ปลาส้ม
แล้วก็เข้ามาที่ซอยโรงพยาบาลอนามัยสามกระเถิงนั่นแหละนะคะ แล้วก็ตรงไปประมาณแค่50 เมตรเองเนี่ยทุกคนดู
ถึงแล้วข้ามจากร้านนู้นมาก็มาถึงเนี้ยค่ะ ใช้เวลาเดินทาง 50 เมตรเองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรแซ่บๆกินกันที่นี่บ้าง เข้าไปดูเลยค่ะ
ร้านนี้นะคะเด็ดสุดก็คือต้องสั่งไก่ทอดเลยค่ะ ส่วนพวกเมนูส้มตำลาบน้ำตกต่างๆนะคะ ก็เด็ดเช่นเดียวกันค่ะ ที่สำคัญบอกเลยว่าราคาไม่แพงเลยนะคะ ถูกและดีค่ะ เป็นร้านส้มตำลับๆอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่จะต้องเข้ามาลองกันให้ได้นะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับบริษัทกันแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ต้องหาเครื่องดื่มล้างปากหน่อย ร้านสุดท้ายของวันนี้แล้ว ไปกันจ้า กินข้าวมาแล้วเนี่ยต้องตบด้วยของหวานอีกสักครั้งนะคะ กับร้านนี้เลย กาแฟบ้านปอปลา จริงๆแล้วเนี่ยเขามีสเต็กขายด้วยนะคะ แต่ที่เรามาวันนี้ยังอยู่ในช่วงปรับปรุงของร้าน เลยขายแค่กาแฟ ส่วนกาแฟของเขาเนี่ยตั้งเป็นร้านเล็กๆ น่ารัก เป็นหม้อต้ม ต้มใหม่ทุกแก้ว ใครอยากฟินเนี่ยมาตำกันได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะถูกใจร้านที่เรารีวิวกันนะคะ อยากไปตามร้านไหนก็ไปตามที่เราปักหมุดไว้ให้ในแคปชั่นได้เลยค่ะ ยิ่งไปกินกับเพื่อนๆกับรถดีๆอย่าง Toyota C-hr GR Sport นะคะ ยังไงก็ต้องสนุกถูกใจแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ เราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ